โครงการเขตระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกนะครับหรือพื้นที่
ค่ะ
EEC ในอนาคตเนี่ยจะกลายเป็นศูนย์กลางสำคัญด้านอุตสาหกรรมของไทยนะครับ10 อุตสาหกรรมเป้าหมายที่รัฐบาลเนี่ยพยายามดึงชาวต่างชาติเข้ามาลงทุนต่อเนื่อง
ค่ะ
ตอนนี้มีความคืบหน้าไปมากแล้วนะครับและเมื่อวานนี้ครับทางหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจได้จัดสัมมนา
ค่ะ
EEC คนไทยได้อะไรนะครับจัดที่ The Thai Resort จังหวัดชลบุรีเพื่อติดตามความคืบหน้าของโครงการนี้ โดยในเวทีนี้ครับมีผู้ที่เกี่ยวข้องกับ EEC เนี่ยมาพูดคุยกันหลายท่านมาก
จริงค่ะเขาตั้งโจทย์ไว้ด้วยนะคะคือ 3 เรื่องค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นที่เรื่องของ
ครับ
อุตสาหกรรมที่จะเข้ามานะคะแล้วก็คนในพื้นที่ได้อะไรและประเทศได้อะไรเดี๋ยวเราไปหาคำตอบได้นะคะในงานนี้ค่ะเพราะว่าคุณอัชวินไปหาประเด็นแล้วก็ไปติดตามสถานการณ์ที่นั่นอยู่แล้ว
ครับ ครับ ใช่ครับไปติดตามคุณอัชวินเลยครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจนะครับจัดเวทีสัมมนาสัญจร EEC คนไทยได้อะไรครับโดยเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับจังหวัดแรกที่จังหวัดชลบุรีเพื่อเป็นเวทีกลางนะครับให้หน่วยงานต่างๆครับมาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนข้อมูลเตรียมพร้อมรับกับ EEC ที่กำลังจะเกิดขึ้นโดยได้รับเกียรตินะครับจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมดร.อุตตมะสาวนายนมากล่าวปาฐกถาพิเศษครับ โดยดร.อุตตมะเน้นย้ำนะครับว่าโครงการ EEC นั้นสอดคล้องกับนโยบายยุทธศาสตร์ไทยแลนด์ 4.0 ของรัฐบาลครับซึ่งที่ผ่านมานะครับหน่วยงานต่างๆเตรียมพร้อมเร่งเดินหน้าพัฒนาโครงการต่างๆรองรับ EEC โดยเฉพาะระบบคมนาคมขนส่งทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศโดยหวังนะครับว่าเมื่อโครงการ EEC เกิดขึ้นจริงนั้นจะช่วยยกระดับนะครับภาพของเศรษฐกิจและประชาชนในพื้นที่ นอกจากนี้ครับยังมีเวทีเสวนานะครับในหัวข้อ EEC คนชลบุรีได้อะไรโดยมีดร.คณิตแสงสุพรรณเลขาธิการ EEC เป็นผู้ดำเนินการเสวนามีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนโดยแต่ละหน่วยงานหวังนะครับว่าการลงทุนในพื้นที่ EEC นั้นจะก่อให้เกิดประโยชน์นะครับกับประชาชนในพื้นที่ทำให้เกิดการจ้างงานสร้างอาชีพรวมทั้งพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคนในพื้นที่ให้ดียิ่งขึ้น โครงการ EEC ครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการสำคัญนะครับที่จะมีส่วนช่วยยกระดับภาพของเศรษฐกิจเนื่องจากจะมีมูลค่าการลงทุนมากกว่า 1.5 ล้านล้านบาทและจะทำให้เกิดการพัฒนาในภาพรวมนะครับเพื่อยกระดับขีดความสามารถทางการแข่งขันให้กับประเทศไทย ครับนอกจากเวทีเสวนาที่จังหวัดชลบุรีแล้วนะครับเตรียมพบกับเวทีถัดไปได้นะครับที่จังหวัดระยองฉะเชิงเทราครับและกลับมาปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครซึ่งทุกท่านเองครับสามารถติดตามรายละเอียดนะครับของงานสัมมนาสัญจรได้นะครับผ่านทางหนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจหรือเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ www.bangkokbitnews.com ครับ
พื้นที่ EEC นี้นะครับไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปนะครับโดยเฉพาะคนที่อยู่ในพื้นที่ชลบุรีฉะเชิงเทราระยอง
ค่ะ จริงค่ะ
เพราะว่าคุณจะได้ประโยชน์จาก EEC เต็มๆเลยนะครับแล้วเมื่อวานนี้เนี่ยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมครับคุณอุตตมะสาวนายนก็ได้พูดถึงเรื่องนี้เช่นเดียวกันโดยตั้ง3โจทย์ใหญ่ที่คุณนินาบอกไปนะครับว่า
ค่ะ
1. พื้นที่3จังหวัดเนี่ยได้อะไรบ้าง
ค่ะ
2. ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นมีอะไรบ้างและจะเยียวยาอย่างไร 3. ประเทศชาติจะได้อะไรนี้ได้อะไรจากโครงการนี้บ้างนะครับถ้าหากทำ3ข้อนี้ไม่ได้ตอบโจทย์ยังไม่ได้โครงการนี้ทำไม่สำเร็จครับเพราะฉะนั้นโครงการ EEC จึงมีการวางแผนต่างๆเพื่อตอบโจทย์ในระยะยาวและก็ยังเป็นก้าวสำคัญของยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีด้วยนะครับปัจจุบันเศรษฐกิจของไทยฟื้นตัวดีมากจึงเป็นโอกาสที่ดีในการสร้างอนาคตให้กับประเทศซึ่งการพัฒนาประเทศนี้ขึ้นอยู่กับการลงทุนครับย้อนหลังไปช่วงกว่า 10 ปีที่ผ่านมาการลงทุนของไทยอยู่ในภาวะป่วยซึมการลงทุนถดถอยมาตั้งแต่ปี 2540 การลงทุนในประเทศอื่นๆนะครับเพิ่มขึ้นยกเว้นประเทศไทยครับซึ่งหากขาดทุนต่อเนื่องไทยเองก็น่าจะแย่นะครับเพราะฉะนั้นโครงการ EEC นี้ถือว่าเป็นส่วนผลักดันให้มีการลงทุนในไทยเพิ่มมากขึ้นไทยเองก็ต้องนำเรื่องของเทคโนโลยีเข้ามาใช้ไม่อย่างนั้นจะสู้กับที่อื่นไม่ได้ครับ
ใช่ค่ะ ถ้าพูดถึง EEC นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นโครงการแรกเลยและที่รัฐบาลกล้าตัดสินใจนะคะ ดันพื้นที่ตรงนี้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษไปเลย เพื่อจะได้ใช้กฎหมายพิเศษไปด้วยนะคะ ดังนั้นมันก็เป็นต้นแบบเลยทีเดียวค่ะ ให้กับจังหวัดอื่นๆนะคะ ในพื้นที่ใกล้เคียงหรือแม้แต่ภาคอื่นทีเดียวนะคะ ซึ่งทุกวันนี้นะคะก็ต้องบอกค่ะว่าโครงการต่างๆเนี่ยเริ่มมีเห็นมากขึ้น อย่างเช่น การขยายโครงการเศรษฐกิจชีวภาพ เริ่มต้นที่ EEC ค่ะ แต่ตอนนี้ขยายไปที่จังหวัดขอนแก่น และก็ในภาคเหนือแล้ว อย่างเช่นการหาแหล่งวัตถุดิบอ้อยนะคะมันสำปะหลังเพื่อมาต่อยอดอุตสาหกรรมชีวภาพ พลาสติกชีวภาพ เคมีชีวภาพค่ะ แล้วก็เรื่องนี้นะคะทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมก็ย้ำเลยทีเดียวนะคะว่าต้องเร่งสร้างบุคลากรรุ่นใหม่ค่ะ มารองรับสิทธิอุตสาหกรรมเทคโนโลยีระดับสูงให้มากที่สุด ถ้ามีหลักสูตร1 ปีครึ่งเนี่ยจะดีมากเลยเพราะมันต่อยอดกับปริญญาตรีได้นะคะ แล้วก็เอามาทันรองรับกับการลงทุนในช่วงแรกที่ EEC จะเกิดขึ้น รวมไปถึงนโยบายหลักสูตรต่างๆ ที่สร้างบุคลากรเฉพาะด้านเฉพาะทางเข้ามา ตรงนี้จะร่วมกับทั้งญี่ปุ่น แล้วก็บุคลากรที่จากต่างประเทศด้วยค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะ เพราะว่าพื้นที่ EEC เนี่ยมันสามารถขยายได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้เราชลบุรีใช่ไหมปราจีนบุรีฉะเชิงเทราพื้นที่ในตะวันออกยังมีให้เห็นแล้วก็มีศักยภาพที่ดีค่ะ อย่างเช่นสระแก้ว จันทบุรี และก็ตราดนั่นเองค่ะ ซึ่ง 3 จังหวัดนี้แหละค่ะจะเป็นส่วนต่อขยายของ EEC ในอนาคต ซึ่งตอนนี้มีการศึกษาและก็เสนอคณะกรรมการนโยบาย เขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือว่ากพอ.ซึ่งนายกรัฐมนตรีนะคะเป็นประธานด้วยค่ะและก็จะขยายต่อเนื่องไปอีกนะคะไปถึงภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานค่ะ เพื่อให้สอดคล้องกับการลงทุนในอุตสาหกรรมใหม่ๆด้วยค่ะ
ถ้าเราจะขยาย EEC ในภาคตะวันออก สระแก้ว จันทบุรี ตราด เอาเข้ามาเป็นทางการเนี่ยนะครับ นั่นหมายความว่าเส้นทางคมนาคมรถไฟทั้งหลาย ซึ่งวันนี้วางแผนไว้แล้ว จะเชื่อมต่อไปเลย นะครับ อันนี้กฎหมายมี เพราะฉะนั้นต้อง study ต้องศึกษาให้เสร็จ ศึกษาเสร็จเอาเข้าคณะกรรมการนโยบายท่านนายกเป็นประธานเอง คณะกรรมการโอเค เดินเลย เดินเลย นี่เราเริ่มขยายแล้วนะครับ ในพื้นที่นี้ พื้นที่อื่นผมเรียนแล้ว ใต้ มีสิทธิ์ไหม เหนือตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนืออีสานมีสิทธิ์ รูปแบบอาจคงไม่เหมือนกันเป๊ะ แต่ก็จะเป็นในแนวความคิดเดียวกัน มีสิ่งที่สนับสนุนพิเศษ เป็นสิ่งซึ่ง ตรงกับวิถี ชีวิตของคนในหรือสอดรับกับสิ่งซึ่งประชาชนในพื้นที่ต้องการ แต่ต้องเห็นร่วมกันก่อนว่าจำเป็นต้องสร้างของใหม่ๆนะ จะอยู่อย่างเดิมแล้วหวังว่า ก็จะมีความช่วยเหลือแบบเดิมๆมาช่วยเนี่ยมันไม่พอแล้วนะครับ มันไม่พอจริงๆ EEC นะครับโดย ตัวมันเองเนี่ยถ้าโตไปอย่างนี้เนี่ยผมก็เรียนท่านเลยนะครับ มันจะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ ที่ครบวงจรนะฮะแล้วก็ ก้าวหน้าที่สุดในประเทศไทยในขณะนี้ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยผมเชื่อเลยเพราะเราศึกษามาแล้วในเอเชียเนี่ยไม่แพ้ใครเลย EEC วันนี้ นี่ผมเรียนแล้วแหละจริงๆแล้วว่า EEC ตั้งแต่ต้นเนี่ย เราไม่ได้ตั้งใจนะครับออกแบบมาเพื่อประโยชน์ของคนไทย เท่านั้น แต่ว่าให้มันสามารถใช้ประโยชน์ร่วมกับประเทศเพื่อนบ้านได้ด้วย นะกลุ่มเพื่อนบ้าน CLMV เนี่ยที่เรารู้จักดีนะครับ ใกล้ตัวเรากลุ่มอาเซียนขยายผลไปเลย เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ย เราจะได้ประโยชน์จากความเชื่อมโยงอันนี้เองกลับมา ถ้าเราสามารถทำให้กิจกรรมของ EEC เนี่ย คนอื่นเข้ามา ร่วมใช้ได้ด้วย เราก็ต่อยอดไปถึงเขาได้ด้วยเนี่ยสุดท้ายเราได้ประโยชน์นะครับ ในเรื่องนี้
ด้านเลขาธิการคณะกรรมการนโยบายเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกนะครับหรือกพอ.คุณคณิตแสงสุพรรณบอกว่าในวันที่ 10 สิงหาคมนี้ครับกพอ.จะมีการประชุมรายงานความคืบหน้าการลงทุนเร่งด่วน 15 โครงการที่ต้องแล้วเสร็จใน 6 เดือนนะครับรวมทั้งเสนอโครงการลงทุนเพิ่มเติมอีก 5 กลุ่มนั่นคือเกษตรสมัยใหม่สิ่งแวดล้อมสาธารณสุข SME และโครงการพัฒนาจากพื้นที่ซึ่งด้านสาธารณสุขและด้านสิ่งแวดล้อมนี้ได้ประสานงานให้สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเร่งทำงานครับโดยทางสำนักงาน EEC จะเป็นผู้ของงบประมาณมาสนับสนุน
การเกิด EEC เนี่ยเป็นการเกิดเพื่อที่จะให้ประโยชน์ตรงกับคนในพื้นที่นะครับสำหรับประเทศเนี่ยได้ประโยชน์อยู่แล้ว เพราะว่า EEC เนี่ยเป็นพื้นที่ประตูเศรษฐกิจของประเทศไทยใช่ไหมครับแต่คนในพื้นที่เนี่ยเราก็ต้องมานั่ง พิจารณาดูว่ามีเรื่องอะไรที่ขาดตกบกพร่องบ้าง อย่างน้อยที่สุดสิ่งที่เขาได้แน่ๆคือที่ทำไปแล้วคือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการขนส่งนะครับเรื่องการขนส่งเนี่ยจะเป็นอะไรที่ทันสมัยมากขึ้นนะครับในที่สุดแล้ว มาตรฐานการครองชีพของคนใน EEC จะใกล้เคียงกับคนกรุงเทพคือเป็นพื้นที่เดียวกันนะครับอันที่2ทะเลยาว อันที่3ก็คือตอนนี้เรื่องการศึกษาเรื่องการท่องเที่ยวเราทำไปแล้วนะครับส่วนที่เราจะทำที่เหลือก็คือเรื่องการสาธารณสุขและการศึกษาลงระดับพื้นที่รวมทั้งการแก้ไขปัญหาบางเรื่องที่จังหวัดเขาอยากจะทำแต่ยังทำไม่ได้นี่ก็จะช่วยกันทำนะครับก็จะมีหลายส่วนครับในที่สุดแล้ว การพัฒนาใน EEC เนี่ยมันจะพัฒนาแบบองค์รวมคือเข้ามาทำงานร่วมกับชุมชนแล้วก็พัฒนาไปด้วยกันนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เราทำงานอยู่ครับ
ส่วนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะครับคุณวิทยาคุณปลื้มบอกว่าปัจจุบันชลบุรีมีประชากรแฝงเนี่ยประมาณ2ล้านคนในขณะที่มีประชากรชลบุรีเพียง1ล้านคนครับคาดว่า10ปีข้างหน้าประชากรแฝงจะเพิ่มเป็น3ล้านคนประชากรชลบุรี2ล้านคนทำให้ประชากรในจังหวัดชลบุรีอีกรวมกันแล้วเป็น5ล้านคนนะครับซึ่งควรเตรียมแผนรองรับประชากรแฝงนี้รวมถึงการมีโครงการที่เกี่ยวข้องกับคุณภาพชีวิตของประชาชนครับทั้งโรงพยาบาลงบท้องถิ่นในการดูแลถนนในชุมชนการศึกษาการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมโดยถือว่าเป็นเรื่องสำคัญหลังจากที่ผ่านมาเนี่ยเน้นโครงการขนาดใหญ่เป็นหลักเพราะว่างบประมาณภาครัฐที่ให้มาไม่เพียงพอหลังจากมีการจัดงบประมาณตามรายหัวแล้วนะครับก็หวังว่า EEC จะเกิดขึ้นตามแผนและจะเป็นประโยชน์ให้กับประชากรใน3จังหวัดนี้ครับ
ในการที่รัฐบาลมีการลงทุนในส่วนของโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ อย่างเช่นรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินนะครับ แล้วก็มีเรื่องของพัฒนาท่าเรือน้ำลึกทั้งแหลมฉบังสัตหีบนะก็อยู่ในจังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็ยังมีระบบ โครงสร้างพื้นฐานต่างๆอีกมากมายนะครับแล้วก็อุตภเปาแล้วก็อื่นๆเนี่ย ในส่วนของความสะดวกสบายเรื่องของที่เราได้ก็คือเรื่องความสะดวกสบายในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้นะครับแล้วก็การจ้างงานอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในการลงทุนนะครับในอุตสาหกรรมต่างๆที่รัฐบาลได้เป็นเป้าหมายนะครับซึ่งตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็ยินดีนะครับแต่ว่าเราวันนี้นะครับทาง EEC เองทางฝ่ายจัดก็มารับฟังความเห็นจากในพื้นที่ว่า EEC มาเนี่ยจะได้อะไรนะครับซึ่งวันนี้ทางในพื้นที่เองก็มีการฝากคำถามเอาไว้เหมือนกันเพราะว่า EEC เนี่ยมามันก็มีทั้งที่ได้ประโยชน์แล้วก็ที่ได้รับผลกระทบด้วยนะครับอย่างเช่นเมื่อมีการจ้างงานมากขึ้นนะครับซึ่งเป้าหมายเนี่ย ถึง 5-6 แสนคนนะครับใน ถ้ามีการลงทุนครบตามเป้าหมายนะครับ ก็จะมีทั้งคนที่มาทำงานเอง แล้วก็ครอบครัวที่ตามมาแล้วมันต้องมีประชากรแฝงอีกไม่ต่ำกว่าล้านคนแน่นอน ฉะนั้นปัญหาต่างๆเหล่านี้นะครับก็ทำให้ชุมชนมีคนมากขึ้นนะครับ เรื่องปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องขยะเรื่อง การศึกษาเรื่องโรงพยาบาลต่างเนี่ยก็เป็นปัญหาส่วนหนึ่งก็เราก็อยากเสนอให้ทางภาครัฐเนี่ยวางแผนเตรียมรองรับต่างๆเอาไว้ด้วยนะครับ
ด้านประธานเจ้าหน้าที่การตลาดบริษัทอมตะคอร์ปอเรชั่นมาจำกัดมหาชนนะครับคุณวิบูลย์กรมดิษฐ์บอกว่าแรงงานในนิคมอุตสาหกรรมอมตะเนี่ยมีประมาณ 200,000 คน ถือว่าพึงพอใจกับการทำงานของ EEC ครับแต่จะต้องไม่หยุดที่จะเรียนรู้เทคโนโลยีที่ก้าวหน้าต่อเนื่องขณะนี้มีการจัดตั้งมหาวิทยาลัยอมตะที่ร่วมมือกับมหาวิทยาลัยไต้หวันในการเปิดสอนหลักสูตรวิศวกรรมนะครับในขณะที่การพัฒนาแรงงานระดับอาชีวศึกษาก็ร่วมมือกับโรงงานเพื่อเปิดสอนระดับทวิภาคีเพราะว่าการเรียนในโรงงานจะได้เรียนรู้เครื่องจักรกลมากกว่าครับ
สิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ชลบุรีจะได้รับนั่นก็คือการลงทุนเบื้องต้น หรือที่เราบอกว่าอะไรนะครับ FDI ที่เข้ามาตรงนี้จะทำให้เกิดต้นน้ำ เมื่อต้นน้ำมีน้ำปลายน้ำนั่นก็คือประชาชนนะครับหรือคนที่อยู่รอบข้าง เราจะได้รับผลประโยชน์ตรงนั้นซึ่งเป็นเรื่องที่ผมเองผมเห็นมาตลอดเวลาอมตะตั้งแต่วันแรกที่เราเข้ามาที่นี่ปั๊บเมื่อมีการลงทุนนะครับประชาชนชาว ข้างๆรอบๆอมตะเนี่ยก็จะได้มีธุรกิจธุรกรรมอะไรต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นอย่างเห็นชัดๆเลยเนี่ยนะครับ ที่อยู่อาศัยแน่นอนเลยครับเมื่อที่มีที่อยู่อาศัยปั๊บคนเข้ามาอยู่ปั๊บก็จะเกิดการจับจ่ายใช้สอยตรงนี้ก็จะเกิดธุรกิจขึ้นมาอย่างแน่นอนและก็ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้น EEC เกิดขึ้นนะครับคนชลบุรีได้อะไรได้อานิสงส์จากตรงนี้ชัดเจนที่สุดนะครับอันนั้นอันที่หนึ่งอันที่สองสิ่งที่จะได้รับนั่นก็คือGDP ของประเทศก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้นอย่าลืมนะครับ FDI เป็นเงินที่ ประเทศเราได้มาโดยฟรีนะครับวันนี้ EEC เกิดขึ้น นอกจากคนชลบุรีได้แล้วประเทศไทยก็ได้ด้วย
ค่ะพอมีคนเข้ามาเยอะๆมีอุตสาหกรรมเข้ามาตั้งโรงงาน
ครับ
สิ่งที่ตามมาก็คือเทคโนโลยีแล้วก็การใช้ชีวิตในเมือง คือการเป็นเมืองย่อมๆเลยนะคะขนาดใหญ่
ครับ
ดังนั้น Smart City จึงเป็นคำที่มีการพูดถึงมากที่สุดนะคะ แล้วก็ต้องไปให้ถึงด้วยนะคะ เนื่องจากว่าการดำเนินธุรกิจมันใช้เทคโนโลยีมากขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งเรื่องนี้คุณสมยศธนพิรุณทรผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานธุรกิจและบริการกลุ่มผลิตภัณฑ์ บริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนนะคะ บอกว่าตัวเองนะคะได้เตรียมเร่งสร้างโครงสร้างพื้นฐานรองรับ Smart City ค่ะ ซึ่งจะเริ่มต้นที่เมืองพัทยาก่อนนะคะ แล้วก็จะพัฒนาไปยังเขตส่งเสริมอุตสาหกรรมและนวัตกรรมดิจิทัลค่ะ เพื่อจะให้เป็น Smart City โครงข่ายหรือว่าโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยวางไว้หมดแล้ว และก็จะรองรับการส่งเสริมพัฒนาการของสตาร์ทอัพที่จะเข้ามาลงทุนด้วยค่ะ
ในส่วนของ Cat Telecom นะครับเรามีความพร้อมในเรื่องของการ Infrastructure ที่จะวางใน EEC นะครับนั่นคือตัวหลักคือที่เราวางคือ Digital Park Thailand ซึ่งโปรเจกต์เนี่ยเราได้ดำเนินการไปแล้วเราใช้พื้นที่ที่เรามีอยู่ที่ศรีราชานะจะสร้างในส่วนของ4 3 โซน จะมีในส่วนของ Resident Zone นะครับแล้วก็เป็นInnovation Zone แล้วก็ Digital Service Zone ซึ่ง Infrastructure ทั้งหมดเนี่ยจะรองรับในตัวDigital Park Thailand นะซึ่งแต่เดิมเราก็มีชุมสายโทรศัพท์ซึ่งให้บริการอยู่แล้วนะมีทั้งบริการโทรศัพท์นะครับบริการอินเทอร์เน็ต การต่างๆที่เกี่ยว Infrastructure แล้วก็บางครั้ง IoT นะซึ่งเราจะวาง Infrastructure ต่างๆ เหล่านั้นน่ะในโซนใน Digital Park Thailand นั้นนะครับพอเพิ่มขึ้นมากครับจะเห็นว่าณวันนี้คือการใช้โทรศัพท์เนี่ยมีสูงมาก
ครับ
นะผู้ให้บริการโทรศัพท์หรือ Subscriber เนี่ย90 ล้านคนในประเทศไทยนะจะเห็นว่า e-commerce เนี่ยจะเข้ามาเยอะมากนะครับว่าไม่ว่าตอนนี้มูลค่าที่เขาประเมินกันทาง ETDA เนี่ยครับว่า มูลค่า e-commerce เนี่ย2ล้านล้านบาท
ครับ
ในปี 60 จะโตประมาณ 8% นั่นคือผลผลิตตรงนั้นน่ะนะครับคือทำให้การเติบโตของการใช้ e-commerce ในบ้านเรา ซึ่งจะส่งผลให้ทางด้าน digital service เนี่ยหรือ Digital Park เนี่ยทำให้เศรษฐกิจเนี่ยโตขึ้นมากขึ้น การใช้งานก็มากขึ้นไปด้วย
ครับผม
นะครับก็จะมีในส่วนหลักๆคือพื้นที่คือในส่วนของตัว voice นะซึ่งแล้วเนี่ยเรามีตัวบริการเกี่ยว voice เนี่ยชุมสายหรือว่าโทรศัพท์พื้นฐานนะครับแล้วก็เรื่องของ PBX นะเป็น Cloud PBX หรือว่าเป็น SIP Connect พวกนี้เนี่ยเราก็มีให้บริการในพื้นที่EEC อยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบอร์ดแบนด์แล้วก็มีให้นะครับแล้วก็ตัว IDC Data Center แล้วก็ตัว Cloud
ครับ
ซึ่งจะรองรับบริการดิจิตอลทั้งหมดที่อยู่ในพื้นที่ EEC ทั้งหมดเลยครับ
ครับถือว่าเตรียมพร้อมนะครับตอนนี้
ใช่ครับเรามีความพร้อมในการให้บริการทั้งหมดครับ
ครับ ขอบพระคุณครับ